โอ๊ย ไม่ไหวละอาบน้ำหน่อยดีกว่า ล้างแอร์แล้วทำไมยังร้อนอยู่เลยเนี่ย เฮ้ย นี่รูปฉันนี่ ไปอยู่ในเน็ตได้ไงอะ เฮ้ย โอ๊ย ล้างแอร์แล้วทำไมยังร้อนอยู่เลยเนี่ย โอ๊ย ไม่ไหวละอาบน้ำหน่อยดีกว่า เฮ้ย โอ๊ย ทำไมมันยังร้อนอยู่เลยเนี่ย เฮ้ย นี่รูปฉันนี่ ไปอยู่ในเน็ตได้ไงอะ เฮ้ย โอ๊ย เอาไงดีเนี่ย ตั้งสติตั้งสติ เดี๋ยวนะกล้องภาพมันอยู่มุมนี้ แล้วมุม หรือว่า เอาไงดีเอาไงดีโทรศัพท์อยู่ไหน ขอขึ้น รับสิ แก ฉันว่าฉันโดนแอบถ่ายว่ะ
ที่ไหนอะ
ที่บ้านฉันนี่แหละ
จริงดิ
เออทำไงดีอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆนะตรงไหนวะในบ้าน
ฉันว่ามันต้องเป็นที่แอร์แน่เลยอะมุมมันใช่อ่ะ
แอร์นะ
เออดีฉันต้องทำยังไงดีอ่ะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวฉันหาช่างแอร์ให้
เร็วๆนะแกฉันรออยู่
เออเออใจเย็นๆโอเคโอเค
เออเร็วๆเร็วๆ เออขอบใจมาก มุมไหนวะเนี่ย พี่ช่วยดูแอร์ให้หนูหน่อยค่ะเนี่ย
เออแอร์มีปัญหาอะไรเหรอครับ
พี่หนูไม่แน่ใจว่ามันมีกล้องติดอยู่ที่แอร์หรือเปล่าค่ะพี่ช่วยเช็คให้หนูดูหน่อยนะ
ฮะมีกล้องติดอยู่ที่แอร์เหรอครับได้ได้ครับเดี๋ยวผมเช็คให้ครับ เอะ อืมคุณโดนแล้วครับ
กล้องจริงๆใช่ไหมคะ
ครับ
โอ๊ย
เออเนี่ยครับกล้องที่เขาแอบติดไว้ในแอร์ครับ
เนี่ยเหรอคะ เอ๊ะ แต่ถ้าเป็นกล้องเนี่ยมันต้องมีไฟสัญญาณไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ครับกล้องตัวเนี้ยมันถูกเชื่อมกับสัญญาณไฟแอร์ มันจะทำงานเฉพาะตอนที่คุณเปิดแอร์ครับ
โหจริงเหรอเนี่ย
จริงครับตอนนี้ทำให้วงการช่างแอร์เสียชื่อเสียงมากเลยครับ เออแล้วอย่างเงี้ยคุณจะเอายังไงต่อครับ
<sighs> หนูยังไม่รู้เลยอะค่ะ
เอางี้ผมแนะนำให้คุณไปแจ้งความไว้ก่อน แล้วยังไงผมจะเป็นพยานให้นะครับ แต่ผมขอแนะนำคุณไว้อย่างนะครับ วันหลังถ้าคุณให้ช่างมาล้างแอร์คุณควรสังเกตช่างด้วยนะว่าเขาทำอะไรไปบ้าง และอีกอย่างหนูอยู่คนเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เวลาที่ช่างเข้ามาหนูต้องแต่งตัวให้มิดชิดกว่านี้
อืม โอเคค่ะ
หรือไม่หนูก็หาเพื่อนมาอยู่ด้วย เพราะคนสมัยนี้ไว้ใจไม่ค่อยได้
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่ โอ้ยทำไมมันร้อนอย่างนี้อ่ะ โอ้ยร้อน ไม่ไหวละ พักก่อนดีกว่า โอ้ยร้อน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  โอ้ยพัดลมก็ไม่อยู่สงสัยต้องเปิดแอร์ละ โห18แล้วเนี่ยก็ยังไม่เย็นเลย หรือว่าเราไม่ได้ล้างแอร์นะ โทรเรียกช่างแอร์หน่อยดีกว่า ฮัลโหลช่างแอร์ใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ
มาช่วยเราล้างแอร์ที่บ้านให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับส่ง location ให้ผมเลยครับผม
โอเคค่ะ เดี๋ยวรีบส่งไปเลยนะคะ รีบมานะคะร้อนมาก
ครับ ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ช่างแอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมช่างแอร์ครับ ร้านกี่ตัวครับ
ตัวเดียวค่ะพี่ ไม่รู้แอร์เป็นไรค่ะ ช่วงนี้ไม่เย็นเลยอ่ะ
โอเคเดี๋ยวผมดูให้ครับผม
ค่ะค่ะ
ตัวไหนอะครับ
ตัวเนี้ยค่ะพี่
อ๋อครับผม
เนี่ยค่ะพี่ หนูเปิดตั้งนานแล้วเนี่ยยังไม่เย็นเลยอ่ะ พี่ช่วยดูให้หน่อยนะคะ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปเอาบันไดก่อนนะครับ
ตามสบายค่ะพี่
ครับ ผมขออนุญาตปิดแอร์ก่อนนะครับ
ค่ะ รีบๆนะคะพี่ร้อนมากเลย
เรียบร้อยนะครับผม
ค่ะ เท่าไหร่คะ
อ่า300ครับ
อ่านี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ